สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story วันนี้เราก็มาเที่ยวสวนผักที่เมืองนางานุมะอีกแล้วนะคะ จากคลิปก่อนเนี่ยที่เราพาไปดู วิธีการปลูกมะเขือเทศให้ได้เงินล้านแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูเทคนิคและวิธีการปลูกผักบุ้งให้ได้เงินล้านเหมือนกันค่ะ ปลูกแค่ครั้งเดียวแต่สามารถเก็บได้ตลอดทั้งปีนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเทคนิคดีๆจากพี่นกเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
แก
เดี๋ยวเราจะข้ามไปทางนู้น
ไม่แกดูก่อนนะ ไหนไหนอ่ะ ดูก่อนนะ เอาต้นชุดไหนชุดไหนบอกมาจะเอาต้นเล็กกับต้นใหญ่มันมีต้นใหญ่
ต้นนี้เอาต้นนี้
สองโลครึ่ง
อืม สองโลครึ่ง อันนี้ที่ตัดนี่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ที่ตัดนั้นเนี่ยประมาณหนึ่งกิโล
อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่นกนะคะ ว่าวิธีการปลูกผักบุ้งของพี่นกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เหมือนกับที่เราเคยปลูกไหม เริ่มจากสร้างเฮานี่พี่นกสร้างตอนไหนคะ
เฮานี่เหรอไม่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 ได้เก็บในหิมะก็อยู่อย่างนี้เลย
อ๋อ นี่นะคะ ข้างบนนะคะ จะเป็นเฮาส์สองชั้นนะคะ ก็คือเป็นเฮาส์สองหลังนะคะ แล้วพี่นกเริ่มหว่านเม็ดกล้าตั้งแต่เดือนไหนคะเนี่ย
ตั้งแต่เดือนห้า
เดือนห้า
เดือนห้า
แต่ก่อนที่จะหว่านนี่เราต้องอะไรนะคะ
ไอ้ไอ้นี่อันนี้ไม่ได้หวาน อันนี้
หยอดเขาเรียกอะไร
หยอดหยอดในหลุมเลย
หยอดในหลุม
มันเป็นหลุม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 เนี่ยเป็นหลุม
ข้างล่างนี่เขาจะต้องปูพลาสติกนะคะ แล้วก็หยอดเป็นหลุม
เป็นหลุม
อันนี้พี่นกหยอดไปกี่เม็ดคะเนี่ย
ที่ก็ ประมาณห้าหกเมตรเนี่ย
อ๋อ
ได้หรือว่าแล้วแต่เราหยิบใส่นี่มันมีสายน้ำอยู่ไง
อ๋อ
เนี่ยสายน้ำ
ข้างล่างนี่จะเป็นท่อน้ำนะคะเพื่อให้น้ำมันทางข้างล่างของพลาสติกนี้อีกทีนึง
ท่อน้ำอยู่ไง
อันนี้กี่เดือนคะถึงจะเก็บได้
มี ประมาณหนึ่งเดือน
ประมาณหนึ่งเดือน อุ้ยดูนี่ค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือน
เคโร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  ประมาณหนึ่งเดือน อันนี้คือโตประมาณนี้ใช่ไหมคะ
สิ
เริ่มปลูกเดือน
เดือนห้า
พฤษภาเนาะ ก็เก็บได้ประมาณนี่เดือนมิถุนาอ๋อก็เนาะ
มิถุนา ถ้าอากาศร้อนเร็วมันก็โตเร็วไง
อ๋อ
ถ้าอากาศร้อนช้ามันก็โตช้า
อย่างนี้คือเราตัดไปแล้ว เดี๋ยวมันก็จะงอกมาอีกใช่ไหมคะ
ก็ อ้อใหม่
อุ้ยไปแล้ว แบบนี้ตัดได้อีกประมาณกี่รอบคะอย่างแบบเนี้ย
โอ้ยปรับถึงประมาณเดือนเดือนสิบ
ตุลา เดือนตุลา
ตุลา
แต่ถ้าเราถ้าหิมะมันไม่ตกแล้วเราปล่อยมันไว้อย่างนี้มันก็ยังเก็บได้อยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
มันสู้ความหนาวไม่ไหว
ไม่ถ้าเกิดว่ามันไม่หนาวอะไรเงี้ยพี่นกมันก็ตัดได้ตลอดหรือเปล่าคะ
ถ้า ถ้าไม่หนาวตัดได้ตลอด
อืม
มันไม่ตายดิ
นี่ นี่นะคะ ถ้าใครอยากปลูกผักบุ้งนะคะ แล้วตัด ต้นมันลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ เนี่ย
อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ใช้ยาพ่นแมลงอะไร
นี่โฆษณาอีกแล้วค่ะ ผักปลอดสารนะคะ
เพราะว่า พอเราใช้ตาข่ายกั้นปิดไม่ให้แมลงเข้าไง
อืม เราใช้ตาข่ายกั้นปิดแล้วค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ
เนี่ย
จะเป็นรุ่นรุ่นสอง
ต้องให้ดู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 ต้นเขาก่อน
นี่อวบมากค่ะ
เห็นไหมใบแมลงไงไม่มีเลย
กรอบ
นี่ได้นะ
นี่
นี่ก็เกิดอะไรไม่ต้นสวยเลยนะ
อันนี้วันหนึ่งพี่นกตัดส่งห้าง
ขึ้นห้างเราทำเป็นห่อเป็นแพ็คไง
อ๋อใส่ถุง
เป็นเป็นทุกถุงหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมกับร้อยยี่สิบกรัมก็ประมาณวันหนึ่งร้อยกว่ากระถุง
ร้อยกว่าถุง
อืม
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดู เดี๋ยวเราจะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้น
อันนี้รอบสองไง
อันนี้รอบสองนะคะเนี่ยก็คือ
นี่รอบสอง
ตัดแล้วก็ปล่อยให้มันโตขึ้นมาแบบนี้นะคะ ส่วนแปลงนู้นเนี่ย ก็รอบถัดไปนะคะเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็น แบบนี้ นี่ เป็นไงน้องเฟย
สวยไม่รอด
ผักบุ้ง นี่นะคะผักบุ้งลงทุนปลูกแค่ครั้งเดียว เก็บได้นานเป็นปีค่ะ
นี่ต้องถ่ายอย่างนี้ไปดูไว้เลย
อืม
ยาวไปเลย
นี่นะคะที่เก็บนั้นประมาณกี่กิโลคะ
ที่เก็บนี่ประมาณสี่กิโล
สี่กิโล
เนี่ยดูไม่ดูเสมอเท่ากันหมดเลย
นี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเราจะให้เห็นท่อนี่นะคะเนี่ย
ท่อน้ำ
นี่นะคะ
เนี่ยสายน้ำมันแยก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 เป็นปลานปลานปลาน
นี่ นี่ท่อน้ำ เขาก็จะมีวาล์วน้ำตรงนี้นะคะเวลาให้น้ำให้น้ำวันละกี่ครั้งคะพี่น้อง
เนี่ย พี่จะดูดินดินแห้งไม่แห้งไง
อ๋อ ก็ต้องสังเกตดูดินนะคะว่า ถ้าชุ่มดีแล้วเราก็ยังไม่ให้นะคะถ้ามันแห้งแล้วก็จะเปิดน้ำแล้วก็
เพราะมันอยู่ในโดมไง
ข้างในนะคะก็จะมี
ความร้อน
ที่วัดอุณหภูมิด้วยนะคะว่า
ตอนนี้ยี่สิบเก้าองศา
กี่องศาวันนี้ร้อนนะคะก็ประมาณยี่สิบเก้าองศาในเฮาส์เนี่ยจะ อุณหภูมิจะสูงกว่าข้างนอกเล็กน้อยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น เครื่องทำความร้อนนะคะ สำหรับช่วงที่อากาศหนาวๆก็ จะทำอุณหภูมิให้อุ่นขึ้นนะคะ โอเค เมื่อกี้เราไปเฮาที่ปลูก ผักบุ้งมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเฮาที่ปลูกผักคะน้ากันบ้างนะคะ นี่
หนึ่งสองสาม โอเค
นี่ต้นไหน
นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
อวบมาก ไม่เห็นเลย
ต้นนี้ตัดตรงเนี้ย ตัดตรงนี้ก็พอ ตรงนี้ ข้างบนอีกนิดนึง
นี่ นี่อีกต้นนึง
ใหญ่มาก
คนละครึ่งโลไง
ดูค่ะ ต้นนี้นะคะประมาณ น่าจะเป็นขีดสองขีดเลยค่ะเนี่ยใหญ่มาก ดูเทียบกับหน้าน้องเฟย อันนี้นะคะที่เป็นรอบแรกที่เรามาตัดไปนะคะแล้วมันก็ ขึ้นมาจากตาที่เราตัดไปนะคะเนี่ย อันเนี้ยผมว่ากินอร่อยกว่าแบบต้นที่มันใหญ่ๆเน้นใหญ่ๆใช่ไหมพวกเนี้ย
น้ำอวบๆฉันชอบอวบ
นี่ค่ะ อวบๆก็ต้นนี้เลยค่ะ นี่อวบๆต้นนี้เลยดู
มีหนอนเหรอ
ไม่มี <laughs> นี่ มิดหน้าน้องเฟยเลยดูสิ ดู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 ใหญ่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  โอเคเก็บผักคะน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันค่ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เราเก็บมาจากสวนเมื่อกี้นะคะ นี่ พี่นกก็จะคัดเอาเฉพาะสวยๆนะคะเนี่ยอย่างพวกนี้นะคะเล็กๆอะไรเงี้ยก็ทิ้งนะคะ
นี่ลูกน้องทำให้อยู่ใจเย็นลูกพี่
อืม ลูกพี่ใจเย็นๆหรอ
นี่คุมงานอยู่นะเนี่ย
ใช่ไหม
ดูเจ๊สินี่จดปากกาอยู่
ใช่ไหม
อ่ะเจ๊ใหญ่นะคะเนี่ยนี่ดูนะคะเจ๊ใหญ่สั่งงานอยู่ค่ะ
รีบทำไปเร็วนี่ไม่มีเวลานะต้องกลับไปนอนนะเนี่ย
อันนี้นะคะพี่นกจะทำวันนี้ที่เราสั่งมาก็จะเป็นแพ็คประมาณ หลายคนนะคะรวมๆกันมาก็คนละครึ่งโลบ้างคนละโลบ้าง คนละสองโลสามโลก็ว่ากันไปนะคะ
อันนี้ฝ่ายการตลาดไงต้องมารับไปส่ง
นี่ฝ่ายการตลาด
สายการตลาด
ลูกค้า
มีมี
ขาดทุนเข้าเนื้อตัวเองนะเนี่ย
มีหมด
ต้องใช้ดีๆไม่งั้นเข้าเข้าเนื้อตัวเองค่ะ
ที่ส่งห้างพี่นกต้องเอาถุงนี้ใช่ไหมแพ็ค
ใช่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 
เนี่ยค่ะที่ส่งห้างเขาก็จะแพ็คใส่ถุงแบบนี้
มาแล้ว
ยาวๆ ถุงละหนึ่งร้อยกรัมบ้างหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมบ้างนะคะแล้วแต่ว่าร้านเขาจะสั่งมาว่าให้แพ็คถุง
แล้วแต่ร้าน
ปริมาณเท่าไหร่นะคะ
ใช่ใช่ใช่ มีมีตราพี่อยู่มีตราพี่อยู่
นี่ เนี่ยมีตรา เขามีเขามียี่ห้อของเขานะคะ
นี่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 
นี่ อ่ะ อันนี้อะไรคูชินไซเหรอ
อืม
นกคุซังโนคูชินไซนะคะ รูปนี้นะคะเป็นเขาเรียกอะไร โปรโมทสวนใช่ไหม
โปรโมท
อันนี้เอาไปติดที่ที่ห้างนะคะ
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะป้าป้าบอกนี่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 สะดวกกว่า นี่นะคะ รอไหมคะอันนี้ป้าป้ากับพี่นก ห้างที่ญี่ปุ่นนะคะเวลาเขาขายพวกผักอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีแบบ การ เขาเรียกอะไรโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์บอกว่าผักนี้ปลูกที่ไหนปลูกโดยเกษตรกรชื่ออะไร ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็มีลูกค้านะคะมารับ มารับผักบุ้งที่สวนนะคะ นี่ อันนี้คือ เอ่อลูกค้าคนญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมารับไปขายที่ร้านของเขาอีกทีนะคะ อย่างเงี้ย นี่เรามาเปิดดูข้างในนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นห้องเย็นนะคะ ที่เอาไว้ เก็บพวกผักที่รอส่งนะคะ อย่างเงี้ย เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ พ่อก็มาเอาผักจากในในห้องเย็นนี่นะคะ เนี่ย จะเป็นตู้เย็นใหญ่ ๆ นะคะ เพื่อ มีไว้สำหรับเก็บผักเพื่อรอส่งนะคะ อันนี้ ตู้ข้างนอกจะเป็นตู้เย็นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ
ตัดโคนไงให้สวยๆก่อน
สวยแล้ว
อ๋อตัดมาสวยแล้วเหรอ
ใครนี่ใครนี่เจ้าของสวนก็ต้อง
ใครทำใครทำบอก
อืมตัดมาสวยแล้วอ่ะ
ได้ยัง
อืม
ห้าร้อยกรัมนะ เอาแถมๆไป
แถมแถมไปอ่ะ
นี่นะคะ ครึ่งโลมีกี่มีกี่ต้นนะพี่นกสามต้น
สี่ต้น
สี่ต้นนะคะ ครึ่งโล ดูความใหญ่ของคะน้าสวนพี่นก
แถมๆไป อันนี้ไป
แถมแถมไปสี่ต้นเห็นยัง
นี่นะคะ เนี่ยสี่ต้นครึ่งโลค่ะ
สี่ต้นครึ่งโล
ใบอย่างกรอบค่ะ
ดูต้นก่อน
อืมดูต้นนี่ เทียบกับหน้าแล้วแบบใหญ่กว่าหน้าพี่นก นี่ก็ห่อคล้ายๆห่อดอกไม้นะคะ เจ้าของสวนดอกไม้เก่าต้องห่อแบบสวยงาม
ต้นสวยน่ากินเลย
อืม
อันนี้พี่ไม่ได้ใช้ยาเลยนะเนี่ย
นี่ พี่นกบอกปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นะคะ
แต่มีมาเลยก็กินเยอะยังไม่ได้ดู
ไม่หนอนอ่ะหนอนสีเขียวๆอ่ะมันชอบกิน
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเราเปิดเฮาไว้นะคะ ผีเสื้อจะเข้าไปไข่ แล้วก็กินใบมัน นี่นะคะ ก็เป็นผักที่เรามาซื้อจากสวนพี่นกวันนี้นะคะ ก็จะมีผักบุ้งกับผักคะน้านะคะ ตอนนี้เราได้ของกันแล้วนะคะ ก็กำลังจะคิดเงินกันอยู่
เจ็ดร้อย
อ่ะทางนี้เสียเสียนกรอรับทรัพย์อยู่
ไม่ใช่เขาคิดตัดนั่นเราเราไม่รู้ว่าเขาตัดยังไงยังไงกัน เจ็บโป่งตัว
เจ้าเจ้าของสวนไม่รู้ค่ะว่าจะต้องคิดเงินเท่าไหร่เนี่ย รอรับเงินอย่างเดียว
เขาคิดกันเองไง
ก็ขึ้นอันสามไง
แต่ไม่เขาคิดยังไม่ถูกเลย
หนึ่งโลใช่ไหมก็เป็นสองโลครึ่งเป็นสามโลครึ่ง
สี่พันห้า
โอเคนะคะ ตอนนี้เราคิดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นวดเลย
จ่ายเงินให้พี่นก
เอาอะไรตั้งหน่อย
ตัง
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเที่ยวสวนพี่นกกันใหม่นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ สวัสดีก่อนเจ้าของสวน
สวัสดีครับ ครับผม
อร่อยใช่ไหมวันนี้แบบป้าเผ็ด
พี่รู้มัน
พี่ถูกเนี่ยอยู่ข้างหลังกัน มันมาทุกคนกันเลย